สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 24 สิงหาคมนะครับ วันนี้วันพระนะครับ ผมก็เลยมาจะ ทำตัวเลขหน้าชุดสรุปนะครับให้ท่านรับชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับเอาละครับเลขวิ่งของผมนะครับ1 กันยานะครับ มี 9 3 3 9 นะครับ ก็นี่เลยครับ ง่ายๆเลยครับ 39 นะครับ ตัวแรก แล้วก็นี่ครับ 39 นะครับ ก็จับกับ 6116 นะครับ จับ คู่กันเลยนะครับ ก็จะได้ 36 31 96 91 นี้นะครับ ก็นี้นะครับ จับไปเลยครับ แล้วก็ ถ้าจะเน้นตัวไหนนะครับ ก็ดูแล้วครับ ดูว่าเนี่ยอาศัยว่าอ้างอิงจาก ชุดนี้แหละครับ เพราะชุดนี้ออกบ่อยนะครับ แต่เราไม่รู้ออกตรงไหนก็อ้างอิงดูว่าตรงไหนมานะครับ 39 นะครับ ดูมีไหมครับ 39 39 ไม่มีนะครับ 36 ครับ 36 มีครับนี่ครับ 36 นะครับ ก็วงไว้ 36 1 ตัว แล้วครับ 3113 ก็มีครับ นี่ครับ วงไว้นะครับ นี่ครับเน้นครับเน้น แล้วก็ 96 96 ไม่มีนะครับ ส่วน 19 19 19 ก็ไม่มีนะครับ สรุปว่า เน้น2ตัวนี่แหละครับ 36 กับ 31 นะครับ หรือท่านอันนี้ก็ได้ 61 ก็ได้นะครับ รวมกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวนี้ผมก็ นี่แหละครับ 39 เนาะก็ใส่ 39 ส่วนเหล็กหลักร้อยนั้นใส่ 8 ใส่ 8 เพราะอะไรครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ ตามสถิติเนี่ย หวยที่ออกแล้วอ่ะมันจะติดมาตัวหนึ่งครับ ท่านย้อนหลังดูเลยนะครับ ว่า ปกติมันจะมาตัวหนึ่งครับ3ตัวบนเนี่ยติดมาตัวหนึ่งตัวที่ออกแล้วเนี่ยครับ นี่ครับนะครับ งวดที่ออกมาก็เนี่ย728อ้าว อันนี้ไม่เหมือนเว้ย อันนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับนี่ครับดูดูครับเนี่ย นี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะมาอย่างเงี้ยจะมาหลอยมาตัวหนึ่ง3มาตัวหนึ่งก็3มาแล้วก็จะมา3มาอีกครับมานี่แหละครับ จะมาติดมาติดมา ติดมาค่อยๆมานี่แหละครับ ผมก็เลยก็ใส่8ก็คิดง่ายๆนี่แหละครับผม คิดสูตรกับเขาไม่เป็นครับก็เอาแบบ ง่ายๆนี่แหละครับ นะครับ ฝากให้ท่านพิจารณานะครับ นี่แหละครับของผมนะครับนี่แหละ แค่นี้นะครับ ประจำวันที่1 กันยายน66นะครับ2ตัวมีแค่นี้นะครับถ้าเน้นก็3631ครับชอบส่วนตัวนะครับ ก็หวังว่า เป็นแนวทางท่านทุกท่านพิจารณาดูนะครับ มีนี่ครับของผมมีแค่นี้แหละครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ ติดตามชม ขอบคุณครับขอให้ท่านนะครับ เฮงเฮงดังปังปังรวย ถูกหวยกันคนนะครับขอให้ท่านซื้อนะครับถูกรางวัลใหญ่นะครับสวัสดีครับ